ลูกน้องอ่ะไม่มีอันจะกินแล้วอดอยากปากแห้งสงสารลูกน้องตาดำๆบ้างเถอะค่ะ
ออกมาออกมาจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้
คุณช่วยไปตรวจสอบให้ผมหน่อย เรื่องนี้เป็นมายังไงกันแน่
เฮ้ยใครดูแลบริษัทนี้ออกมา ออกมาจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้
ใช่ออกมาเดี๋ยวนี้เลยท่านประธานผู้จัดการออกมาจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้
ออกมาออกมาออกมา
ออกมาออกมา
พวกคุณมาทำอะไรที่นี่เข้าไม่ได้นะ
ผมจะมาทวงเงินบริษัทนี้ติดค้างค่าแรงผม
พวกคุณมีอะไรกันคะ เสียงดังกันจังเลย
มีค่ะลูกน้องอ่ะไม่มีอันจะกินแล้วอดอยากปากแห้งสงสารลูกน้องตาดำๆบ้างเถอะค่ะ
ผมขอคุยกับเจ้าของบริษัทหน่อยได้ไหม
คุณใจเย็นๆกันก่อนนะคะ มีเรื่องอะไรค่อยคุยกันทีหลัง กลับไปก่อนนะคะ
ผมจะคุยกับเจ้าของบริษัทเท่านั้น
ใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปแจ้งท่านประธานให้ค่ะ
เชิญครับ ว่าไงหอม
ผู้จัดการคะ ตอนนี้มีคนงานมาโวยวายอยู่หน้าบริษัทค่ะ เขาบอกว่ายังไม่ได้รับค่าแรงจากบริษัทเลยค่ะ
ค่าแรง ค่าเหมา และอุปกรณ์ ผมก็เอาเข้าไปจ่ายทุกงวดแล้ว ไม่มีค้างสักบาทเลย
แต่คนงานและผู้รับเหมาเขามาพูดแบบนี้จริงๆนะคะ
คุณช่วยไปตรวจสอบให้ผมหน่อย สรุปเรื่องนี้เป็นมายังไงกันแน่
ได้ค่ะท่านประธาน
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะท่านประธาน หนูเช็คแล้วค่ะ ผู้จัดการแบงค์ไม่ได้โอนจ่ายให้ผู้รับเหมาค่ะ
โอเค ผมรู้ละ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ผู้จัดการแบงค์ เข้ามาหาผมหน่อย
ครับครับท่านประธาน เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ สวัสดีครับท่านประธาน
นั่งก่อนสิแบงค์ คนงานมาโวยวายอยู่หน้าบริษัท บอกว่าไม่รับค่าแรง เป็นเพราะอะไรอ่ะ
คือแม่ผมไม่สบายครับ ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมหาทางออกไม่ได้ ผมเลยเอาเงินของคนงาน ไปรักษาแม่ครับ
คุณทำอย่างนี้ได้ไง เงินส่วนไหนส่วนนั้น ทุกคนก็มีความจำเป็น แต่ไม่เห็นต้องโกงค่าแรงของคนอื่นเลย เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่บอกผมล่ะ
คือมันเป็นเรื่องฉุกเฉินนะครับ
ฉุกเฉินขนาดไหน คุณก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณรักษาแม่คุณ แล้วคนอื่นล่ะ อีกร้อยชีวิตที่เขาจำเป็นต้องใช้เงินล่ะ แล้วเขาจะแก้ไขปัญหายังไง
ผมขอโทษครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วครับ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับท่านประธาน
เอาเงินนี้ไปให้คนงานซะ เงินที่ใช้ไปแล้ว ถือว่ายืมผมไปก่อนแล้วกัน ต่อไปนี้คุณต้องมีความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่การงานและผู้อื่นให้มากกว่านี้ เพื่อให้คนอื่นเขาเคารพนับถือ อย่าทำอย่างนี้อีก
ขอบคุณมากครับท่านประธาน